สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับคุยข่าวชาวเกษตรที่ช่องสถานีเกษตรชาแนล นะครับเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกา ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ วันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับท่านผู้ชมครับผมยังอยู่ที่ฝั่งตะวันตกนะครับ อย่างที่ผมได้เรียนท่านผู้ชมว่าผมจะไปมันทุกที่เลยของประเทศไทย ไปภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาค หลายภาควันนี้อยู่ภาคตะวันตก ผมจะไปอำเภอพนมทวน จะไปที่ชุมชนบ้าน หนองทรายนะครับ ตำบลหนองสลาย ซึ่ง ระหว่างทางเนี่ย มันก็จะต้องผ่านจังหวัดนครปฐม จะต้องผ่านที่ สาขาหนึ่งที่มีสถาปัตยกรรมที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งมีไม่กี่แห่งหรือว่าจะมีแห่งเดียวไม่แน่ใจ เป็นเขาเรียกว่าสถาปัตยกรรมทรงเท้าแขน ซึ่งแวะเข้าไปแล้วปรากฏว่า ผู้จัดการเป็นผู้หญิงเก่งอะ แล้วก็ผู้คนที่นั่นให้ความสนใจกับผลิตภัณฑ์ของ ธกส.เป็นอย่างมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องบัญชี ที่เราเรียกว่าสลาก ทวีสินแล้วก็ออมทรัพย์ทวีโชคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคนที่นั่งเขาสนใจกันจริงๆครับ ครับสวัสดี
กำลังดูถ่ายทอด
อ๋อสวัสดีครับ
ไอ้ ที่ราชบุรีฮะ
ฮะอ๋อครับครับ ของสวัสดีครับสวัสดี
ผู้การ นี่ท่านผู้การกำแพงแสนครับ
อ๋อเหรอฮะ
สาวสวยไหมฮะให้เป็นนางเอกได้
อ๋อก็เดี๋ยวนี้เทรนนี้กำลังฮิตไง ต้องต้องผู้หญิง
ครับ
นะ วันนี้ข้างข้างหน้ามารอกันเยอะนี่หรือว่า ทางทางด้าน
รับ
วันนี้ระบบมีปัญหานิดหน่อยเงินกู้ยังไม่โอนเข้าเงินฝาก
ในเต็ม
แล้วก็แจ้งมาให้รอให้รอหน่อยก็จะมีลูกค้ารออยู่พอสมควรที่รับ
ไอ้ระบบ ซี บี เอส เราเหรอ
ค่ะแต่วันอื่นไม่เป็นนะคะเพิ่งมาเป็นวันนี้
อ๋อมาอุโทที่จะ
มาต้อนรับท่านบอร์ด
กำลังจะโชว์ ไม่เป็นไรหรอก
แต่ก็มีบางส่วนก็ออกไปเลย
ไม่เป็นไร กำลังจะโชว์ว่าเราพร้อมแล้ว
แต่วันอื่นไม่เป็นเลยนะคะ
เหรอ
ท่านบอร์ดเข้าไปที่
อ่าแล้วทางด้านด้านบนเป็นอะไร
ข้างบนเป็นเป็นฟอนต์ค่ะเคาน์เตอร์ข้างล่างจะเป็นทางสินเชื่อทางหน่วยอำเภอ
อ๋อสลับกัน
ค่ะ
เอา เอาสินเชื่อไว้ ไว้ข้างล่างแต่ข้างบนก็เป็น
อันนี้กำลังจะปรับปรุงครับ
แต่
สำนักงานธรรมดา
อาคารนี้แบบสร้างมานานแล้วค่ะ
อ้าวเหรอ
ค่ะ
นี่เป็นทรง
ก็
ทรงเขาเรียกไทยประยุกต์
เราเรียกทรงเขาเรียกทรงเท้าแขน
อ๋อเท้าแขน อ๋องั้นเดี๋ยวต้องต้องบอกไงว่า สถาปัตยกรรมเนี่ยเขาเรียกว่า ทรงเท้าเท้าแขนนะ
ค่ะค่ะ
ท่านผู้ชมครับผมมาเยี่ยมที่สาขาอำเภอกำแพงแสนนะครับ มา แป๊บเดียวเท่านั้นเองว่าถามมีใครเล่มแดงมาปรากฏว่าแดงพลึบเลยนะครับ แดงท่านนี้เนี่ยของ คุณผ่องศรีนะ
จ้า
ไม่ใช่ผ่องศรีวรนุชนะนี่คนนี้แดงจริงๆนะนอกจากเล่มแดงแล้วดูสิกระเป๋าแดงด้วยนะโอ้นี่แดงทั้งตัวเลยนะครับ ผมจะยังไม่ไม่เปิดดูทางด้านไหนว่าฝากเงินไว้เท่าไหร่แต่เดี๋ยวจะบอกว่าเขาจะมีกิจกรรมอะไรกันนะครับ อันนี้คุณ
คนนี้ค่ะแม่จ้ะ
พี่พี่กุลเหรอ คุณพิกุล มากับลูกแต่ใช้บัญชีเล่มเล่มเดียวกันนะ
ให้ลูกพามาส่ง
อ๋อเหรอ คืออย่างนี้เดือนกรกฎาเนี่ยเขาจะจับโชคใหญ่กัน ของ ของที่ที่นี่แจกอะไรบ้าง
คราวนี้เป็นรถกระบะค่ะ
โอ้
นิสสันนาวาร่า
นาวาร่านะ คนไหนจะเป็นคนขับก็เดี๋ยวก็ค่อยตกลงกันนะลูกต้องขับให้แม่นั่งนะครับแล้วก็นอกจากนิสสันนาวาร่าแล้วอะไรอีก
แล้วก็จะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะทีวีตู้เย็น
อ่า
ค่ะแล้วก็
นะ
รางวัลอีกหลายอย่าง
เดี๋ยวอีกท่านหนึ่งนะครับ คุณดาดารานะดาราโอ้โหนี่ก็แดงแดงทั้งตัวเหมือนกันนะครับเสื้อแดงด้วยนะครับ ผมเป็นคนชอบคนใส่เสื้อแดง นะนี่เล่มแดงด้วยนะครับ เรียนอย่างนี้ว่ากรกฎาเนี่ยเขาจะจับรางวัลกัน เราก็มาลุ้นโชคกัน คือเงิน สองพัน บาทจะได้
คูปองหนึ่งใบได้
คูปองนะ
รางวัล
เขาจะเอาคูปองไปจับรางวัล นะครับคราวนี้ ผมเคยเรียนอยู่หลายๆครั้งทั้งในทีวีอยู่หลายครั้งว่า คุณนิตยาชัยประภาเนี่ย คนอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายฝาก สองพัน พอดีเลย ได้คูปองหนึ่งใบได้รถเลยครับ เนี่ยมันไอ้เรื่องโชคเนี่ยนะแต่คราวนี้ที่ผมพูดอย่างนี้ไม่ใช่มาชวนไปเล่นการพนันนะ เพราะการฝากเงินไม่ใช่การพนัน เงินท่านอยู่อย่างเก่านะดอกเบี้ยก็ได้แต่ว่าเราถึงตั้งชื่อว่าอย่างนี้ฮะ เงินฝากทวีโชค คือฝากเงินแล้วก็มันจะทวีโชคให้เราไปเรื่อยๆคือโชคแรกเราก็ได้ดอกเบี้ยอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับโชคที่สองก็หกเดือนครั้งหนึ่ง หกเดือนแล้วก็มาลุ้นรางวัลกันครั้งหนึ่งนะ
ค่ะ
ก็ ผมผมพยายามเรียกว่า ท่านที่ฝากเงินเนี่ยครับเป็นการฝากที่ชาญฉลาดมาก เพราะได้ทั้งดอกเบี้ย
ค่ะ
แถมได้ความสุขทางใจคือแหมมัน ถึงคราวแล้วเหมือนเราวันที่สิบหกทีก็ลุ้นทีนะซื้อหวยใบนึงก็ลุ้นแต่นี่มันไม่ใช่หวย อันนี้หกเดือนเราก็มาลุ้นกันที
ค่ะค่ะ
เดือนกรกฎาผมหวังว่าสามท่านเนี่ยนี่ท่านถ้าสามท่านถูกรางวัลช่วยโทรบอกผมด้วยนะ ผมจะมายินดีกับเขา นะไปที่บ้านเลย
ถ้าถ้าได้หม้อหุงข้าวมาด้วยไหม
ก็มอบผมเข้ามอบเลยส่งมาเลย แล้วนี่ให้ให้ส่งไปรษณียบัตรนะ
ค่ะค่ะค่ะ
รู้รู้แล้วใช่ไหมเขียนไปรษณียบัตรส่งไปเลยนะครับตอนนี้ลุ้นโชคทุกวันศุกร์
อ่าเดี๋ยว
ตอนนี้แค่เป็นหม้อหุงข้าวเองนะแล้วก็เป็นกระเป๋าหิ้วต่อไปจะไปรู้ได้ไงอาจจะมีสร้อยคอทองคำทุกวันศุกร์ก็ได้
ค่ะ
นะครับอาจจะเป็นรางวัลอื่นแต่ว่าตอนนี้เราเริ่มแรก
ค่ะ
นะวันนี้เจอ ทั้งเล่มแดงเสื้อแดงแล้วก็กระเป๋าแดงก็มีความสุขแล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับขอให้โชคดีนะครับ
สีน้ำเงินอยู่เลย
เออไม่เป็นไรหรอกนี่ คืออย่างนี้จะบอกให้
ทวีโชค
เราเออเราก็ฝากของของเราเนี่ย สองพัน บาทแค่นั้นเองเปิดบัญชีใหม่เลยแล้วเราก็ลุ้นโชคกันนะครับลุ้นโชคลุ้นรางวัลกันเหมือนกับ ที่ในนั้นแหละก็มีลุ้นกันเรื่อย นี่เดี๋ยววันนี้ผมจะไปเยี่ยมชุมชนที่ หนองสลาย หนองสลายเนี่ยก็จะพาเขามาโชว์อย่างเงี้ย ดูเด็กเขาโชว์อะไรกันเยอะแยะไปหมดเลย เห็นไหมฮะ พาเขาไปโชว์กัน แล้วก็เดี๋ยวเอาผู้จัดการคนสวยไปออกทีวีด้วยนะ
ค่ะ
นะอ่า
เปิดดูอยู่ทุกวันค่ะ
เอาละฮะ ครับ ท่านผู้ชมฮะ ท่านคือผ่านป้ายไปแล้วก็ไม่อยากให้ผ่านไปเฉยๆคือเงินฝากทวีสินเนี่ยนะครับปีนี้เรามีมอตโต้ว่าชุด กล้วยไม้พระนาม ซึ่ง เราจะเริ่มจำหน่ายอันนี้เป็นสลากนะครับเป็นสลาก ซึ่งรายละเอียดนี่ก็คือว่า ถ้าท่านเนี่ย ซื้อสลากนะครับ ท่านก็จะได้รับดอกเบี้ยได้เงินคืนเหมือนปกติแต่ว่ารางวัลของทวีสินจะเป็นเงิน ถ้าซื้อครบชุดเนี่ยแล้วถูกชุดใหญ่นะฮะ รางวัลยี่สิบล้านบาทบวกข้างเคียงก็จะเป็นยี่สิบสามล้านบาทโดยประมาณ คราวนี้อยากรู้รายละเอียดท่านติดต่อที่ ธนาคารธกสสาขาใกล้บ้านท่านนะฮะ ว่าเขาจะขายกันเมื่อไหร่ก็เชิญเลยนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกัน
หกมิถุนา
อ้าวหวัดดี เล่มแดงเนี่ยนะครับคุณทวีนะฮะ
ครับผม
คุณทวีครับ คือผมเนี่ยนะฮะชอบ ที่เห็นท่านผู้ชมเนี่ยเปิดบัญชีออมทรัพย์ทวีโชค เพราะผมผมบอกกับหลายๆท่านว่าเนี่ยเป็นการออมทรัพย์แบบชาญฉลาด เพราะว่าอันนี้เหมือนเงินบำนาญเราก็ฝากไปเรื่อยไม่ต้องเยอะก็ได้ครับ แค่ สองพัน บาทท่านก็ได้คูปองใบหนึ่งละ แล้วก็หกเดือนกันเนี่ยเดือนนี้
ค่ะเดือนกรกฎาค่ะจับรางวัลที่สาขานครชัยศรี
เดือนกรกฎาจะจับ ฮะ
ค่ะ
ก็จะเป็นรถยนต์นาวาร่า
กระบะ
อันนี้อันนี้โชคนะ
ครับ
รถยนต์กระบะนิสสันนาวาร่าแต่ว่านอกเหนือจากนั้นเนี่ยยังมีพวกรางวัลใกล้เคียงเราไปรางวัลรองลงไป
ค่ะ
นะครับดอกเบี้ยเหมือนเดิม เงินฝากก็อยู่อย่างเก่าได้ดอกเบี้ยเพิ่มมากขึ้น
ครับ
นะครับขอบคุณมากอันนี้บ้านอยู่แถวไหนครับเนี่ย
กำแพงแสนครับอยู่โรงเรียนการบินนะครับผมเรียนโรงเรียนการบินครับ
ล้ออยู่ที่นี่เลย แล้ว แล้วแล้วได้ ได้โชคกับเขาบ้างหรือยัง
ยังเลยครับจะรออยู่ครับ
ผม
เดี๋ยวรองวดนี้แหละค่ะ
ผมพยายามแหมบอกว่าคนที่ผมเจอเนี่ยอยากให้ได้รับรางวัลนะครับ
โอ้ยอยากได้ครับ
นะแล้วก็นี่ถ้าถ้าท่านได้รางวัลบอกที
ค่ะ
ผมจะตามไปที่บ้าน
ค่ะ
รางวัลอะไรก็ได้อาจจะเป็นโทรทัศน์ตู้เย็นทีวีจักรยานยนต์หรือว่าอะไรก็ตามนะฮะถือว่าเราได้เจอกันแล้ว
อันนี้ไม่ใช่พิธีกรทีวีนะเป็นกรรมการธนาคาร
อ๋อ
อ่า
เห็นรูปแล้วครับ
เห็นรูปแล้ว <laughs> มาพากันไปออกทีวีกันครับครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
อ๋อหวัดดีหวัดดี อ๋ออ้าวเจอเพื่อนกันในจอเลยนะ
ตัวในจอกับตัวจริง
เออ
กำลังอยู่ในจอเนี่ยนี่
วันนี้
ธนาคารนะเป็นเป็นบอท
วันนี้มามาเยี่ยมสาขานะครับ จะมาชวนท่านผู้ชมไปออกทีวีกันนี่อย่าทำหน้าตาตาตกตกใจทำหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ ถ้าคนไหนใส่เสื้อแดง ถือสมุดเล่มแดงก็จะเด่นหน่อยเพราะสีแดงมันสด นะแต่สีสีเขียวอย่างพวกผมนี่ก็ใช้ได้ นะเนี่ยพวกผมเขียวกันมีสมุดเล่มแดงเนี่ยโอ้โหได้ออกทีวีเลย นี่คุณอะไรเอ่ย ทองทองชุบนะ เดี๋ยวเดือนหน้าเอ้ยไม่ใช่เดือนหน้าสิ
กรกฎา
เพราะว่าวันนี้ยังไม่สิ้นเดือน
ค่ะ
วันนี้สามสิบเอ็ด
ค่ะ
ต้องมิถุนาแล้วก็กรกฎานะครับเขาจะจับโชคกัน ของสาขาจังหวัด นครปฐมเนี่ยทั้งจังหวัดใหญ่เนี่ยนะฮะเขาจะจับรถยนต์
กับรางวัล อ่ารถยนต์
รถยนต์นาวาร่านะครับกระบะแล้วก็อาจจะมีเครื่องใช้ไฟฟ้า นะมีเล่มแดงมีลุ้นโชคนะครับไหนใครมีเล่มแดงไหนเอาให้ดูหน่อย โอ้เสื้อแดงด้วยเล่มแดงด้วยนะก็มีเหมือนกัน อ่านะครับมีเล่มแดงก็ไหนลองโชว์กันกล้องเขาจะถ่ายเลยโน่นก็เล่มแดงนะครับ ยินดีด้วยยินดีด้วยขอให้ได้รางวัลนะได้รางวัลด้วยกันนะ แต่ว่าท่านอื่นก็ถ้ายังไม่ได้เปิดนะครับก็ไปเปิดบัญชีทวีโชคก็ได้ สองพัน บาทได้หนึ่งคูปอง ได้หนึ่งใบ นะครับท่านผู้จัดการเนี่ยดูเหมือนว่า ยังมองมองยังงงงอยู่ว่า สองพัน บาทจะได้รางวัลยังไงนะเดี๋ยวลองลองถามกันดูนะ
อ่า
อ่าอย่างนั้นดีละดีละนั่นนั่นแจกหม้อหุงข้าวใช่ไหม
ค่ะค่ะ
อ่าอันนี้เขียนไปเนียบัตรมาส่งไปด้านล่างก็จะไปลุ้นโชคทุกวันวันศุกร์นะครับวันนี้วันศุกร์
วันนี้วันพฤหัส
อ่าพรุ่งนี้ก็จับรางวัลละพรุ่งนี้จับรางวัลละ นะจับทุกวันศุกร์ครับ คนนครปฐมก็รู้สึกได้รางวัลไปแล้วนี่
ที่อยู่ตามข้างล่าง
อ่านั่นนะครับปปนสสามสิบหก
คือปนสามสิบหกปนส
อ่าท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ด้านบนแล้วนะฮะ จะเห็นว่าที่สาขากำแพงแสน
กำแพงแสนค่ะ
คนผมว่าน่าจะใกล้ๆร้อยคนนะครับ ทั้งข้างล่างข้างบนเนี่ยที่ขึ้นมาข้างบนก็เพื่อจะบอกท่านผู้ชมว่าเวลานี้นะครับธกสพร้อมใช่ไหมกับระบบใหม่เนี่ยนะ เราพร้อมแล้วนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่ามันเป็นระบบใหม่เพิ่งเปิดดำเนินการก็อาจจะ บางบางครั้งนะครับอาจจะมีความขัดข้องบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาเรากำลังพร้อมแล้วทั้งฝากใช่ไหมถอน นะครับนี่กู้สินเชื่ออะไรต่ออะไรเราพร้อมหมดแล้วทางด้านนี้เป็นอะไรเปิดบัญชีใหม่ เปิดทวีทวีโชคหรือเปล่า
สลากสลากค่ะซื้อ
อ๋อแต่ทวีสิน
ซื้อสลากค่ะ
ทวีสินอาจำหน่ายแล้วเหรอ
อันนี้เป็นชุดเก่า
อ๋อของเก่า
อ๋อของเก่านะ อันนี้อันนี้จะรับยี่สิบสามล้าน
โอ้สมพรปาก
นะอันนี้จะรับยี่สิบสามล้านคือถ้าทวีสินเนี่ย จะเป็นเงินเป็นเงิน นะให้ผู้จัดการบอกดีกว่า นะผู้อ่าท่านผู้จัดการครับอันนี้เป็นสลากทวีสิน
ค่ะ
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งเลย
รางวัลที่หนึ่งได้ยี่สิบ
พร้อมข้างเคียง
อ่าได้ยี่สิบสามล้าน
ยี่สิบสามล้านเริ่มเริ่มจำหน่ายเมื่อไหร่
ค่ะ ถ้าชุดใหม่จะเริ่มจำหน่ายวันที่สิบหกมิถุนายนนะคะแต่ถ้า
อ่า
แต่ถ้าสนใจนะติดต่อธกสก็จองไว้ล่วงหน้าได้นะคะพอถึงวันที่สิบหกมิถุนายนก็ออกบัตรนะคะซื้อหนึ่งครั้งตัวรางวัลได้สามปีทุก
อ่า อ่า สามปีนะครับ
ทุกเดือนสามสิบหกครั้งนะคะหลังจากนั้นก็รับต้นเงินคืนพร้อมดอกเบี้ย
หก
นะคะ
หมายว่าลุ้นทุกหกเดือน
ลุ้นทุกเดือนค่ะท่านลุ้นทุกเดือน
ลุ้นทุกเดือนสามปีก็สามสิบหกครั้งนะครับอ่า
สามปีสามสิบหกครั้งนะคะ อ่าพอหลังจากนั้นรับดอกเบี้ยในระหว่างที่ลุ้นเนี่ยก็รับรางวัลกันไป
ไอ้ผมเองก็คอยจะหกเดือนครั้งเพราะว่าทวีโชค
นะคะ
ผมชอบแจกของนะ
ค่ะค่ะ
ชอบรถยนต์ชอบ มอเตอร์ไซค์ชอบ อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะมันมีลุ้นเนี่ยลุ้นรางวัล
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้เนี่ยเดือนละรอบนะครับ
เดือนละครั้งค่ะทุกวันที่สิบหก
นะ คือคือธกสเนี่ย ฝากเงินแล้วได้ดอกเบี้ย นะครับแล้วก็มีลุ้นรางวัล ส่วนภารกิจที่ดูแลเกษตรกรของเราก็ยังเข้มข้นอยู่นะครับ ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมมาเชิญชวนท่านนะครับ ให้หาวิธีมีทั้งเรื่องเงินออมนะครับมีทั้งเรื่อง สลาก มาเชิญชวนกันคือเขาเรียกว่าเป็นการ ซื้อหรือว่าฝากแบบชาญฉลาด คือเงินต้นยังอยู่ดอกเบี้ยก็ได้แต่มีลุ้นรางวัลกันนะครับ ผมก็วันนี้มาแวะเยี่ยมเยียนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางต่อ จะไปที่
หนองสาหร่าย
สาขาพระแท่นแล้วจะไปชุมชน
หนองสลาย
หนองสลายนะครับ ครับ วันนี้ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับสดชื่นกันทุกๆท่านนะ นะครับขอบคุณมากขอบคุณมากสวัสดีสวัสดี ท่านผู้ชมครับผมไม่ทันได้ถามชื่อท่านผู้จัดการสาวสวยว่าชื่ออะไร
ชื่อวรรณาตาทินค่ะ
วันนา
ตาทิน
อ่าตาทินอยู่ที่นี่นานเท่าไหร่แล้ว
มาอยู่ได้หกเดือนแล้วล่ะค่ะ
หกเดือนนะครับ
ค่ะ
ก็ เห็นรูปแบบของการบริการแล้ว ก็ทันสมัยนะครับแล้วก็แต่ว่าลูกค้าเยอะมากนะ
ค่ะค่ะ
เยอะมากและเห็นว่ากำลังจะปรับปรุง
ค่ะกำลังจะปรับปรุงสำนักงานเพื่อให้สะดวกให้ลูกค้าเข้ามาให้บริการได้สะดวกมากยิ่งขึ้น
ให้สะดวก นะครับ ผมคงต้องถือโอกาส ลาท่านผู้จัดการที่สาขานี้เดี๋ยวเราจะไปที่ เป็นเขาเรียกหน่วยย่อยเหรอ
สาขาย่อย
สาขาย่อย
สาขาย่อยที่
สาขาย่อย
พระแท่น
พระแท่นดงลัง
จังหวัดกาญจนบุรี
เขาเรียกพระแท่นดงลัง
สาขาพระแท่นเฉยๆครับ
หรือเปล่า แต่ว่าตรงนี้เขาเรียกว่าพระแท่นดงดงลังแต่ว่าชื่อสาขาเราสาขาพระแท่นนะครับ
แต่ตรงนั้นอ่ะตรงนั้นพระแท่นบง พระแท่น ค่ะค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปกันที่นั่นลาผู้จัดการเลยนะครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับเราเดินทางต่อนะครับ